สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16-31 มีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะรวมไปถึงจะบอกเรื่องของความรักให้ท่านได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นช่วงที่การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งบางท่านกำลังคิดที่จะหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ หลายท่านเบื่อเซ็งงานที่ท่านกำลังทำอยู่ เริ่มมองหาอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของตัวเองหรือเริ่มที่จะศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้นกำลังสนใจแบบจริงจังนั่นเองนะคะท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ เหนือสิ่งอื่นใดช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ดื้อไม่ค่อยจะฟังใครด้วยนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะพยายามรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเพราะว่าท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านนะคะจะนำความสำเร็จหรือว่านำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ท่านถ้าท่าน ใดที่เตรียมตัวที่จะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นถือว่าท่านมาถูกทางช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะโอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้นหลายท่านนะคะจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มหรือบางท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำงานของท่านนั้นจะเข้ามาค่อนข้างที่จะต่อเนื่องงานมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะคะจะได้ทำงานที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ทำด้วยในช่วงระยะเวลานี้ หลายท่านการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะที่สำคัญ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วงครึ่งเดือนหลังการทำงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือระวังคนแอบแทงข้างหลังระวังคนใส่ร้ายใส่ความ นะคะเพราะว่า ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้านการทำงานนะคะ ชาวราศีธนู แต่มักจะหนีไม่พ้นคนนินทาลับหลัง หรือว่าคนกลั่นแกล้งรังแก ถ้าท่านส่งงานไปแล้วนะคะ ต้องตามงานเรื่อยๆนะ ระวังเขากลั่นแกล้งไม่ส่งงานให้กับท่านนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมาก และเหนือสิ่งอื่นใด ตัวท่านเองก็อย่าไปทำอะไรให้ใครเขานะ ช่วงนี้ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูเป็นคนที่ปากร้าย พูดจานี่ก็ กระทบกระเทือนจิตใจคนฟังน่าดู เป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะยอมใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีอย่าทำนะคะ ให้ท่านทำแต่สิ่งดีๆ แล้วท่านจะได้รับผลประโยชน์ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานแน่นอนค่ะ แต่ให้ระวัง ในสิ่งที่เตือนให้มากๆ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าปากไว การทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม ระวังการทำงานนั้นจะเกิดความผิดพลาด ซึ่งเกิดจากความที่ว่าทำงานรวดเร็วเกินไปนั่นเองนะคะ ให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบในเรื่องของการทำงาน การทำงานอย่ารวดเร็วมากจนเกินไปนะคะ ก่อนที่ท่านจะส่งงานก็เช็คให้ดีๆ และอย่าเชื่อใจคนมาก แต่อย่าไปทำอะไรให้ใครเขานะ ช่วงนี้นะคะ หากท่านทำดีท่านจะได้ดี แต่หากทำไม่ดีระวังนะคะ สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้น จะเกิดผลดีกับตัว อาจจะเกิดผลเสียกับตัวท่าน อย่าไปกลั่นแกล้งใครนะ น่ากลัวมากนะ ชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี่ ไม่เอานะคะ ใครจะทำอะไรก็ช่างเขาเถอะ เพราะไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอก เขาอย่างมากเขาก็แค่ทำให้ท่านนั้นเกิดความวุ่นวายใจ งานติดขัดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปถือสาหาความเขา เพราะเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยตัวเอง มาด้านการเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ ชาว ลัคนาและชาวราศีธนู ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ การเงินถือว่าหากท่านใดการเงินเป็นเงินหมุนนะคะ ก็ถือว่าหมุนได้คล่อง แต่สำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวนะคะ อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายเด็ดขาดนะ เพราะว่าการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องยอมรับว่าหมุนเงินหนักพอสมควรนะคะ การเงินมักจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่พึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นั่นเองนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ช่วงนี้บางครั้งรายจ่ายของท่านจ่ายไปแล้ว ท่านจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ท่านจ่ายไปอาจจะเป็นการจ่ายเพื่อที่ว่าเสียเงินไปแต่จะได้สิ่งของกลับมาและเป็นสิ่งของที่ จำเป็นต้องใช้หรือเป็นสิ่งของที่ท่านนั้นอยากได้มานานเป็นสิ่งของที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตการทำงานนั่นเองนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะอย่าใจดีอย่าขี้สงสารคนอื่นระวังคน หลอกลวง ระวังการช่วยเหลือคนอื่นไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าท่านจะช่วยใครสักคนนะคะก็ขอให้ท่านนั้นช่วยอย่างมีสติอย่าช่วยเพราะสงสารเด็ดขาดเพราะช่วงครึ่งเดือนหลังบอกเลยนะคะว่าการเงินของท่านนั้นรายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานะคะและจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายเกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะหมดอาจจะมีเหตุการณ์ที่ท่านเสียเงินไปกับรถบ้านหรือไม่ก็พบปะผู้คนทั้งพบปะในรูปแบบที่ว่าสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นพบปะในลักษณะที่ว่ามีการนัดหมายพูดคุยเรื่องของการทำงานเป็นไปได้ทั้งสิ้นและจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่ท่านนั้น คนที่ท่านใกล้ชิดสนิทสนมอาจจะเป็นบุคคลภายในครอบครัวนะคะ บุตรหลานบริวารคนรอบข้างท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นวิตกกังวลใจในเรื่องของการเงินบ้าง อยู่บ้างนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเบาได้เบางดได้งดเพราะว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้มาจะได้มาจากงานและจากการลงมือทำของตัวนั้นท่านเองนะคะท่านจะได้เงินก็ต่อเมื่อท่านลงมือทำปาดเหงื่อก่อนจึงจะได้เงินนั้นมาและต้องทำใจเลยว่าจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับความรักของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูสำหรับคนโสด ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือปิดกั้นตัวเองเพราะถ้าท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะยังไงก็ให้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะหากไม่ใช่อีกไม่นานจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เห็นธาตุแท้และตัวตนของเขานะคะจะมีเหตุให้ต้องแยกย้ายจากกันไปนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะขอให้ท่านประคับประคองความรักให้ดีๆนะระวังจะงอนกัน ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือจะมีเรื่องขัดแย้งกันซึ่งเกิดจากการ ที่ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนั่นเองนะคะมีเรื่องให้ท่านนั้นอาจจะต้องคิด เรื่องที่เกี่ยวกับภายในบ้านนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับบุตรหลานหรือไม่ก็เรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นไปได้ แต่ว่าโดยภาพรวมชีวิตคู่ ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงนะคะ มีงอนกันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้ขอให้ท่านนั้น มีความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ กราบขอบพระคุณผู้การติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีหลักแสนหลักล้าน สวัสดีค่ะ